ผอ.ไม่ยอมกลับโรงเรียนนะทำไงดีอ่ะเพิ่มอีกแล้วอ่ะ
ติดใจติดใจ
ผอ.ไม่ยอมกลับโรงเรียนเนี่ยเพิ่มให้มาเพิ่ม rack ผอ.อยากได้ rack ตัวส่งออกฮะเป็น rack ไอ้ rack ตัวนี้ดีนะ เป็น rack ไม้อัดตาภูเขา15 มิลนะลูกผอ.แต่ทุกอย่างที่ว่าส่งออกได้เนี่ย มันเป็นเหล็กฮะทุกอย่างต้องเป็นเหล็กหมดเป็นขอบก็เป็นเหล็กมุมก็เป็นเหล็กขาตั้งก็เป็นเหล็กเป็นเหล็ก เป็นแบรนด์นากาชินะกัด เนี่ยข้างหลังมีเฮียต้อยมีเครื่องกัด แล้วก็ อันนี้เป็นสไลด์อลูมิเนียมนะ เป็นอลูมิเนียมหนาๆเป็นสไลด์เป็นเหล็กที่มีหน้ามีตานะไปเนี่ยเป็นอัปเดตขึ้นมาฮะเนี่ยก็ พอไม่ยอมกลับให้เพิ่มปลั๊กเพิ่มไม้เดี๋ยวจะเพิ่มอะไรอีกยังไม่รู้เลยยังไม่ยอมกลับฮะ
ไม่ยอมกลับ
<laughs> ไม่ยอมกลับเอาเงินมาเป็นตั้งเลย <laughs> นะก็พอก็เพิ่มเดี๋ยวจะเพิ่มอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่รถพอไม่ยอมกลับ
ได้แล้ว
ได้
แล้วทีนี้
แล้วตอนนี้กลับไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
กลับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับชุดนี้เป็นชุด18นะครับ18ออเดอร์6 18ออเดอร์6 2x2 นะฮะ 2x2 เป็นชุดที่ขายดีฮะขายดีก็มาแรงช่วงนี้ ก็เป็นออเดอร์6นะลูกค้า ก็เป็นไม้20 มิลสีเฮียต้อยก็ใช้สีแห้งชา เป็นสีแห้งชานะลูกค้าสีแห้งชา ตะแกรงกันหนูนะลูกค้าอันนี้ตะแกรงกันหนูแบงนากาชินะแต่ดอกเฮียต้อยใช้โครงปั๊มนะ ดอกใช้โครงปั๊มโครงปั๊มก็กระดาษแข็งโครงปั๊มกระดาษแข็งแม่เหล็ก220 มิลนะ แม่เหล็ก220 มิลเป็นแบรนด์นากาชินะก็เป็นแบรนด์นากาชิดอก1,000 วัตต์นะดอกหนึ่ง1,000 วัตต์นะครับลูกค้าดอกละ1,000 วัตต์ ส่วนเสียงกลางเนี่ยเสียงกลางเป็นทรงคางหมูเหมือนกันก็เป็นไม้16 มิลนะไม้เนื้อแข็งเหมือนกันนะ ก็เป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกันถ้าลูกค้าเป็นไม้16 มิล อันนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะตะแกรงรูกลมนะลูกค้าดอกที่ต้อยใช้400 วัตต์นะ400 วัตต์เป็นแบรนด์นากาชินะก็แม่เหล็ก155 มิลนะกระดาษแข็งของปั๊มนะลูกค้าแต่แหลมจรวดเนี่ยจะต้อยใช้เป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันก็เป็น 6.5 นะเป็นรุ่นเดียวกับตอง8นะก็แม่เหล็ก150 มิลฮะเป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันนะ ก็แหลมจรวดนะ เป็นตู้ทรงคางหมูนะลูกค้าตู้ทรงคางหมูข้างหลังก็เป็นสเปคคอนนะเพราะว่าเนี่ย เพราะว่าเฮียต้อยใช้เป็นแบรนด์นากาชินะเป็นรุ่น NK36 เพราะว่าตัวนี้เฮียต้อยใช้เอาไปขับ 4x4 ก็คือตัวเดียวกันนะลูกค้ามาขับ 2x2 แต่ว่าเพราะว่าตัวนี้ข้างหลังมันจะมีบิดฮะบิดได้ฮะลูกค้า ข้างหลังจะมีคอร์สนะถ้าลูกค้าปรับคอร์สได้เลยนะลูกค้าข้างหลังนี่เป็นคอร์สนะก็เพราะว่ามีมอกรนะลูกค้า ก็มีคอร์สข้างหลังเป็นคอร์สหม้อแปลงไทยนะลูกค้าหม้อแปลงไทยอะไหล่ไทยก็จะมีความทนทานนะลูกค้านะ ข้างหลังก็จะมี cross ข้างหลังก็ cross เมื่อกี้ปรับให้ผอ.แล้วนะอันนี้เราต่อแบบ mono ต่อแบบ mono ก็จะปรับ cross ไม่ให้แล้วนะกดปุ่มเข้าไป2ปุ่มข้างล่างแล้วก็ปุ่มบนก็เป็นเสียงกลางอันนี้ก็คือปรับเสียงกลางปรับความถี่นะเสียงกลางตัวล่างก็ปรับความถี่เสียงเบสนะสองตัวนี้ต้องกดเข้าไปเป็นเบสฮะ ตัวไอ้ปุ่มบนก็เป็นเสียงกลางกดขึ้นมาแล้วก็ปรับเสียงเบสกันอันนี้เป็นเราปรับที่เบสแล้วอันนี้ปรับที่ปีก็ปรับไปให้แล้วนะ ตัวนี้เป็นรุ่น NK36 เนี่ย ก็เฮียทำ 4x4 อยู่นะทำเป็น 4x4 อยู่ ทำ18 4x4 อยู่แต่ว่า 2x2 ก็มาใช้ตัวเดียวกัน เผื่อบางทีพอจะเพิ่มได้เลยเป็น 4x4 แต่ต้องเพิ่ม power อีกตัวเพิ่มมาขับเสียงกลาง วันหลังอนาคตข้างหน้านะก็เพิ่มตัวมาขับเสียงกลาง ตัวนี้มันเป็นหม้อแปลงไทยนะท่านผอ.เป็นหม้อแปลงไทยหม้อแปลงทองแดงแน่นๆเลยอ่ะ ทองแดงก็ต้องเป็นทองแดงอ่ะวัตต์ก็ต้องเต็มขาดไม่ได้เกินไม่ได้เกินที่จริงเกินก็ได้นะเพราะมันต้องไปขอมอกมานะเกินเขาก็ไม่ยอมขาดก็ไม่ได้ วัตต์เต็มเสียงได้ออกมันแน่นๆไง อันนี้เป็นหม้อแปลงไทยอะไรก็อะไรไทยนะประกอบเองทำเองรับประกัน1 ปี ของไอ้สินค้าก็จะมีมอกหมดนะรับประกัน1 ปีนะท่านบอก็ แต่ดอกไม่รับประกันนะดอกไม่กล้ารับประกันก็ รับประกันเฉพาะเครื่องตัวนี้ทำ 4x4 ได้เลยนะถ้าลูกค้าจะทำ 4x4 ลูกค้าเพิ่ม power เพื่อมาขับเสียงกลางอีก1ตัว แต่ตัวล่างไม่ต้องเพิ่มแล้วนะตัวล่างทำ 4x4 ได้เลยก็อิ่มๆนะ 4x4 นะลูกค้าอิ่มๆเลย ส่วนปีเนี่ยก็เป็นรุ่นเป็น DK Music DK นะ DK Music กันก็เล่นบลูทูธได้ฮะบลูทูธได้ USB ก็ได้นะลูกค้าเป็นของ DK Music กันของ DK Music ก็คือของเฮียต้อยเองนี่แหละเฮียต้อยชื่อจิรวัฒน์ดวงแก้วก็เป็นนามสกุลดวงแก้ว DK Music นะอันนี้ก็เป็นแบรนด์นากาชิทั้งชุดที่ก็ 23,900 นะไม่รวมค่าขนส่งนะถ้าลูกค้าจะมาฟังเองที่โรงงานก็ได้นะโรงงานบริษัทแล้วก็ อยู่ที่บางบอนฮะถนนเอกชัยซอย110นะเข้ามาฟังเสียงเองได้เลยหรือว่าลูกค้าจะให้เฮียต้อยไปส่งก็ได้ก็ไม่ต้องไกลมากนะ 300-400 กิโลเฮียต้อยไปส่งให้ได้แต่ค่าใช้จ่ายก็ลูกค้าตกลงกับแอดมินเอาเองนะว่าราคาเท่าไหร่ราคานี้เก็บปลายทางแต่ไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้า